สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไป สวนไปนานะครับ ก็นำรถ ตัดข้าวแบบวางรายของสยามคูโบต้ารุ่น เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เอส นำมาเช็คระบบการทำงาน ก็จะได้ไปรับจ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จัก กับรถตัดข้าวแบบวางราย บางคนก็จะเห็นผมตัดข้าว เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนนะครับ แบบวางรายเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ เจ้ารถตัดแบบวางรายนะครับ ก็ไปดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ตัวนี้ใช้มา ห้าหก ปีแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นของคูโบต้าเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ น้ำมันเบนซินเก้าสิบห้า นะครับ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่ครับ ยี่ห้อคูโบต้าเหมือนกันนะครับ ใช้มา ห้าหก ปีแล้วครับ ครับคูโบต้ารุ่น จี เอส หนึ่งสามศูนย์ สอง ซี เอ็น เอส เค แอล นะครับ รุ่นนี้ครับ น้ำมันก็จะ เลอะหน่อยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวคลัตช์ จับเข้าเกียร์นะครับ เราต้องบีบคลัตช์ตัวนี้ก่อน แล้วถึงจะเข้าเกียร์ได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหยุด การตัดนะครับ ถ้าปล่อยเขาก็จะจะตัดเลยนะครับ ตัวตัดก็จะทำงานนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เขาก็จะหยุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคลัตช์ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ ถ้าตรงกลางแบบนี้ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ ถ้าเลื่อนมาตรงนี้ นี่ครับ จะเป็นเกียร์ถอยเกียร์ อาร์ นะครับ เลื่อนมาตรงนี้ ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้านะครับ ก็จะมีอยู่สามเกียร์นะครับ เกียร์ ว่างเดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นคลัตช์ หยุดการทำงานของหัวตัดนะครับ ตัวนี้หยุดการทำงานนะครับ ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้หัวตัดก็ทำงานนะครับ ตัวนี้เราหยุดนะครับ เราหยุดก็แบบนี้นะครับ ล็อกเขาไว้ นะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เติมน้ำมันเกียร์นะครับ ก็จะใช้ระบบน้ำมันเกียร์ หล่อเลี้ยงตรงนี้นะครับ นี่ครับ หล่อเลี้ยงโซ่ แล้วก็หล่อเลี้ยง ระบบเกียร์มาหาตรงนี้นะครับ เลอะหน่อยนะครับ เมื่อกี้เช็คแล้วก็ใช้น้ำมัน หยอดไปนะครับ เพื่อให้ระบบการทำงานได้ ลื่นไหลดีนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ใช้ น้ำมันเครื่อง เบอร์ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเกียร์ก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเหลวเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ใช้ของเบนซินเก้าสิบห้านะครับ เอาละครับ เรามาดูระบบการทำงานนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัดนะครับ นี่ครับดูครับ ใบมีดตัดนะครับ ตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่กับที่นะครับ แต่ตัวข้างบนนี้เป็นตัวขยับนะครับ ขยับซ้ายขยับขวา ขยับซ้ายขยับขวานะครับ ขยับซ้ายขยับขวานะครับ ก็จะตัดข้าวไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวลำเลียง ต้นข้าวนะครับ ให้วางรายนะครับ ก็จะ ปัดไปปัดไปปัดไปครับ ให้ต้นข้าววางรายเป็นแถวเลยนะครับ แบบสวยงามนะครับ พรุ่งนี้ก็จะ ได้ออกไปทำงานแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ติดตามคลิปนะครับ ว่าความสวยงามจะ เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่มาแล้วนะครับ ก็มีหลายๆท่านถามว่า ซื้อที่ไหนนะครับ ก็จะมีตามร้าน ขาย เครื่องยนต์การเกษตรนะครับ ลองเข้าไปถามดูนะครับ แต่ละจังหวัดก็คงจะมีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมียี่ห้อทาโร่ออกมานะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น บาทนี่แหละครับ แต่ของสยามคูโบต้าตรงนี้นะครับ จะ เลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ก็สามารถใช้อะไหล่ของยี่ห้อทาโร่ได้นะครับ สำหรับคนที่จะซื้อนะครับ ก็ ซื้อมือสองก็สามารถซื้อได้นะครับ รุ่นคูโบต้านะครับ แต่อะไรใช้ของทาโร่ได้หมดนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ใส่ได้กันเป๊ะเลยนะครับ นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โซ่ขับเคลื่อนนะครับ โซ่ขับเคลื่อน ของ การวางข้าวนะครับ ตัวดาวแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็น โซ่ขับเคลื่อนของ ใบมีดตัดนะครับ โซ่ขับเคลื่อนใบใบมีดตัด แล้วโซ่ตัวนี้ก็จะเป็น โซ่ ที่เราบังคับจากตัวนี้นะครับ นี่ครับ จากคลัตช์ที่เราบังคับไว้นะครับ ถ้าเราปล่อยมานะครับ เฟืองตัวนี้ก็จะทำงานครับทำงานแล้วก็ จะมาพ่วงถึงตัวนี้ แล้ว โซ่หัวตัดก็จะทำงานนะครับ เมื่อโซ่หัวตัดทำงาน ตัวนี้ก็จะทำงานไปด้วยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสวิงข้าวให้ล้ม แล้วก็ เรียงกันเป็น เป็นแนวเลยครับ แบบวางรายนะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เพียงแต่ก่อนที่เราจะ ทำงานเราก็ นำมาเช็คก่อนนะครับ นำมาเช็คก่อน เพราะว่าปีละครั้งครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับ หลังจากที่เราทำงานเสร็จ เราก็ ทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ ก่อนจะมาทำงานแล้วก็นำมาเช็คแบบนี้นะครับ ก็รับจ้างตัดข้าวอยู่นะครับ นะครับ วันนี้ก็ได้เปลี่ยนลูกปืนไปนะครับทำคลิปลงไปแล้วแต่ยังไม่ได้ ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เปลี่ยนลูกปืน เฟือง โซ่ตัวนี้นะครับ ตัวล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวบนครับ เปลี่ยนลูกปืนไปแล้วนะครับ สองตัวครับ สองตลับนะครับ เดี๋ยวคลิปเปลี่ยนลูกปืนก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้ก็ นำมา รู้จัก กับเจ้ารถตัด สยามคูโบต้า เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เอส ก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร รูปร่างเป็นอย่างไรนะครับ ถึงเวลาทำงานแล้วก็ จะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามนะครับ พรุ่งนี้ก็จะ ได้ไปทำงานแล้วนะครับ ไปรับจ้างแล้วนะครับ กับหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก่อนจะทำงานเราก็มาเช็คแบบนี้แหละครับ เช็คของเหลว น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็เช็คระบบการทำงาน ตั้งโซ่ แล้วก็หยอดน้ำมัน ถ้าตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นลูกปืนไม่ดีเราก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนลูกปืนออกไป ตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเองได้เราก็เปลี่ยนครับ ประหยัดเงินนะครับ มาดูด้านหลังครับ หน้าตาด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็จะเลอะหน่อยนะครับ แต่ก็ ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ก้านร่มนะครับ ทำใส่เองนะครับ อากาศมันร้อนก็ต้องใช้ร่ม กันร้อนด้วยนะครับ ส่วนยางนะครับ ยางผมได้เปลี่ยน ด้านซ้ายนี้ไปหนึ่งเส้นนะครับ ยางรั่ว ผมก็ได้ทำคลิปการเปลี่ยนยางไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ นี่ครับ ยางของเขาก็ใช้เบอร์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สิบ นะครับ เบอร์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สิบ นะครับ ถ้าใครไปซื้อก็ซื้อเบอร์นี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ คลิปการเปลี่ยนยางผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เทคนิคดีๆอะไรประสบการณ์ดีๆนะครับ ผมก็จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ เผื่อใครได้ใช้รถ ตัดข้าวแบบวางราย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อคูโบต้า หรือว่ายี่ห้อทาโร่นะครับ ระบบการทำงานก็ เหมือนกันนะครับ ถ้าใครจะซื้อมือสองของ ยี่ห้อคูโบต้านี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้อะไรของยี่ห้อทาโร่ ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่าสยามคูโบต้านี้ บริษัทเขาเลิกผลิตแล้วนะครับ แต่ก็ยี่ห้อทาโร่ทำออกออกมาใหม่นะครับ ก็ราคาใหม่ออกร้านก็ประมาณ แปดหมื่น บาทถึง เก้าหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ ก็มารับจ้างก็คุ้มค่าอยู่นะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับเจ้ารถตัด ของสยามคูโบต้า รุ่น เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เอส เป็นรถตัดข้าวแบบวางรายนะครับ ซึ่งก็ทำงานได้ดี ผมก็จะออกไปรับจ้างแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ